อัลฮัมดุลิลลาห์วัสศอลาตุวัสสลามอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนนบียินาวะฮะบีบินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมตัสลีมัลมาซีดาอัมมาบะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก็อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านวันนี้มา พบปะกันอีกครั้งหนึ่งอยากที่จะนำเรียนหะดีษบทหนึ่งที่รายงานจากท่านอบีฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ หะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านพูดถึง ในเรื่องของการช่วยเหลือบรรดามุสลิมีนด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการปลดทุกข์ไม่ว่าจะเป็นการ ช่วยเหลือในยามวิกฤตแก่เหล่าบรรดาผู้ที่ศรัทธาด้วยกัน โดยที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มันนัฟฟะซะอันมุมินินกุรบะตันมินกุรบิดดุนยานัฟฟะซัลลอฮุอันฮุกุรบะตันมินกุรบิเยามินกิยามะฮ์วะมันยัสซรอะลามุอซิรินยัสซรัลลอฮุอะลัยฮิฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ รอวะฮุมุสลิมหะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ใครก็ตามที่ปลดเปลื้องความยากลำบาก แก่ผู้ศรัทธาคนหนึ่งที่อยู่ในโลกดุนยา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงปลดเปลื้องให้แก่เขาความยากลำบากหนึ่งจากบรรดาความยากลำบากที่อยู่ในวันกิยามะห์ และใครก็ตามที่ให้ความง่ายได้ ปลดเปลื้องปลดหนี้สำหรับลูกหนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงทำให้เขาเกิดความง่ายได้ทั้งโลกนี้และโลกหน้า หะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเป็นหะดีษที่ส่งเสริมให้ผู้ศรัทธานั้นช่วยเหลือถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกัน ลงมาดูความหมายของบรรดานักวิชาการบรรดานักวิชาการได้อธิบายหะดีษบทนี้ว่าอย่างไงพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านลงมาดูกัน ฮัสสุชรอุอะลากอฎออิฮาวาอิจินนาซิวัตตัยซีริอะลัยฮิมวะนัฟยิฮิมบิมายะตะยัสซรุมินมาลินเอาอินมินเอามุอาวะนะตินเอามุชาวะเราะติน หะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบรรดานักวิชาการได้กล่าวว่า เป็นหะดีษ ที่จะมาส่งเสริมในหลักการศาสนา ให้เรานั้น มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันปลดเปลื้องความยากลำบากของมนุษย์ปลดเปลื้องความยากลำบากแก่ บรรดามุสลิมีนด้วยกัน และช่วยเหลือให้พวกเขาเกิดความง่ายดายให้เกิดประโยชน์ในสิ่งที่สะดวก ใครที่ต้องการที่จะช่วยเหลือเพื่อที่จะให้พี่น้องของเขาเกิดความสะดวกไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินหรือความรู้หรือการช่วยเหลือหรือคำปรึกษา وفي هذا الحديث يبين النبي صلى الله عليه وسلم الثواب والأجر لمن فعل ذلك หะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ชี้แจง ถึงภาคผลบุญรางวัลสำหรับ บุคคลที่ช่วยเหลือพี่น้องของเขา ฟะยะกูลุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่ามันนัฟฟะซะอันมุมินินกุรบะตันใครก็ตามที่แบ่งเบาภาระความหนักอึ้งให้หลุดจากผู้ศรัทธาคนหนึ่ง หมายถึงอะไรพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านไอ้รอฟะอาอันมุมินินกุรบะตันไอ้ฮุสนันวะอานาอันวะชิดดะตันวะลาวยะซีเราะห์ฟะยะกูนุศศวาบุวัลอัจรุอัยยุนัฟฟิซัลลอฮุอันฮุกุรบะตันมินกุรบิเยามัลกิยามะฮ์ ตังฟีซุนกุรบอิห์ซานุนฟะยะซาฮุลลอฮุญะซาอันวิฟากาหมายถึงอะไรพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นก็คือใครก็ตามที่ปลดเปลื้องความระทมทุกข์ความยากลำบากแก่ผู้ศรัทธาคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นความโศกเศร้าความยากลำบากความหนักอึ้งถึงแม้ว่ามันจะเล็กน้อยก็ตาม ดังนั้นเขาก็จะได้รับผลบุญภาคผลบุญอันมากมายซึ่งภาคผลบุญที่เขาจะได้รับนั่นก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรง ปลดเปลื้องความยากลำบากแก่เขา ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ยากความเสียอกเสียใจหนึ่งจากบรรดาความเสียอกหรือความยากลำบากในวันกิยามะห์ คำว่าตังฟีซุนกุรบ อิห์ซานุนฟะยะซาฮุลลอฮุยะซาอันวิฟากะใครก็ตามที่แบ่งเบาภาระใครก็ตามที่บรรเทาทุกข์ให้แก่พี่น้องของเขา แสดงให้เห็นว่าเขานั้นได้ช่วยเหลือพี่น้องของเขา ได้กระทำความดีให้แก่เพื่อนมนุษย์เมื่อ บุคคลหนึ่งได้ช่วยเหลือ เพื่อนมนุษย์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงตอบแทนความดีงามอันมากมายครบถ้วนสมบูรณ์ ว่ามันยัสซรอะลามุอซิรินและใครก็ตามที่ปลดเปลื้องผู้ที่เป็นลูกหนี้หมายถึงวัตไตซีรุ อะลัลมุอซิริฟิดดุนยามินจิฮะตินมานยะกูนูบิอะฮะดีอัมเรน การทำให้เกิดความง่ายได้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านให้แก่ ผู้ที่เป็นลูกหนี้ผู้ที่ขัดสน ในโลกดุนยาในด้านของทรัพย์สินหมายถึงอะไร หนึ่งในสองเรื่องนั่นก็คืออิมมาบิอิงซอริฮิอิลัลไมซะเราะห์เรื่องที่หนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านสำหรับเจ้าหนี้ ให้เขาผ่อนปลนล่าช้าออกไปในการใช้จ่ายหนี้สินแก่ลูกหนี้ ว่าอิมมาบินวัตอีอันฮูหรือประการที่สองปลดเปลื้องหนี้สินให้แก่ลูกหนี้โดยไม่เอาเรื่องเพื่อที่จะหวังผลตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาอิอตออีฮิ มายะซูลุบิฮิอิซอรุฮูหรือเป็นการให้ในสิ่งที่ ลูกหนี้นั้นเกิดความยากลำบากไม่สามารถที่จะใช้หนี้ได้วะกิลาฮุมาละฮูฟัฎลุนอาซีมุนวะญะซาอูฮุอัยยุยัสซิรัลลอฮุอะลัยฮิฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ บะดะละตัยซีริฮิอะลาอับดิฮิ มุญาซาตันบิจินซิฮิ บรรดานักวิชาการได้กล่าวอีกว่าพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน นั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่หนึ่งและก็เรื่องที่สองดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเจ้าหนี้ก็จะได้รับความโปรดปราน การตอบแทนอันยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนระยะเวลาออกไปในการใช้หนี้หรือเป็นการปลดหนี้ให้แก่ลูกหนี้ไม่เอาเรื่องในสิ่งที่เขานั้น ได้เป็นภาระหนักอึ้ง แก่เจ้าหนี้ทั้งสองประการนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถือว่าเป็นสิ่งที่จะได้รับภาคผลบุญอันมากมายเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงทำให้เขาเกิดความง่ายดายเช่นเดียวกันสำหรับเจ้าหนี้ไม่ว่าความง่ายดายที่เขาจะประสบทั้งโลกนี้และโลกหน้า เป็นการแลกเปลี่ยนอันเนื่องมาจากเขาเสียสละ ให้ลูกหนี้ของเขาเกิดความง่ายดาย ให้บ่าวของพระองค์เกิดความง่ายดายดังนั้นการตอบแทนนี้ถือว่าเป็นการตอบแทนใครที่กระทำความดีเขาก็จะได้รับความดีใครที่กระทำชั่วเขาก็จะได้รับผลบาปตามที่เขากระทำ ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอันยาซะมินยินซินอามันใครที่ช่วยเหลือพี่น้องของเขาอัลลอฮ์ก็จะช่วยเหลือใครที่ทำให้พี่น้องของเขาเกิดความยากลำบากอัลลอฮ์ก็จะทำให้เขาเกิดความยากลำบากเช่นเดียวกันนี่คือหะดีษบทหนึ่งเพื่อที่จะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจ บางครั้งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านสิทธิของเราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเอาหมดบางคนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ไม่เลือก ไม่ละ สิทธิของตัวเองบางครั้งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านพยายาม ลดหย่อนบ้างสิทธิของตัวเอง ในสิทธิ ที่พี่น้องของเราไม่สามารถที่จะให้ได้ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนี่คือสิ่งหนึ่งที่เรานั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเป็นหนึ่งในบรรดาผู้ศรัทธาที่มีความใจบุญ ที่มีความเอื้อเฟื้อต่อพี่น้องของเขาช่วยเหลือให้เกิดความง่ายดายไม่ว่าจะเป็นการเดินเรื่องต่างๆการดำเนินการต่างๆหรือ การดำเนินงานต่างๆเพื่อที่จะไม่ให้พี่น้องของเราเกิดความยากลำบาก หะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถือว่าเป็นหะดีษ ที่จะเป็นกฎเกณฑ์หนึ่งนั่นก็คืออันยาซะมินยินซินอามันบรรดานักวิชาการพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านได้รวบรวมหะดีษที่อยู่ในประโยคเหล่านี้เนี่ย โดย ใช้หลักเกณฑ์นั่นก็คืออันยาซะมินยินซินอามันใครก็ตามที่ปฏิบัติ เขาก็จะได้รับผลบุญตามที่อัลลอฮ์ทรงกล่าวเอาไว้ และใครก็ตามที่ฝ่าฝืนต่อพระองค์ เขาก็จะได้รับผลบาปตามที่ปรากฏอยู่ในหะดีษหรือในหลักฐาน หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านก็ขอปิดท้ายด้วยกับวะบิลลาฮิตอฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์